มันบ้าน แมนอยู่ผ้าใหม่ผมมีเชี่ยพุ่มอีก ใจเชี่ยพุ่มเนาะครับอ่า แมนครับผมว่าได้ไปที่กรุงเทพแต่ว่าที่มาของไทยซิงลองเดี๋ยวมานี่ เรียงเล่าสตอรี่
เอาละครับทุกคนเดี๋ยวจะได้ฟังเพลงยืนหนึ่งแม่งเขายืนมาแม่นอ้ายนะฮะ พี่แมน มณีวันนะครับ cover
ไอ้ใช่ไง
ตะกี้ผมกับ cover เนี่ย
เออ
ตอนนั้นที่ตัวประมาณสิบห้าปีมั้งผมใช่เพลงนั้นกำลังดัง
สวัสดีครับ
โชคดีโชคดีแล้วเจอกันแล้วเจอกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับ
อยากถามดังดังเจ้าเอาอีหยังน้อยหัวใจบุรุษ
เชิญทายกับศิลปิน
ก้อนเนื้อที่เอิกคุณแล้ว
ที่เอิกกูแล้ว
ไม่อยู่หันไม่เจอลิงพร้อมได้ว่ะ
พิจลิงพ่อกูเลย
ก้อนเนื้อที่อกข้างซ้ายมีเอาไว้ หน้าที่ยัง เอา ไอดอลอีกผู้หนึ่งนี่
ครับ
เออไอดอลอีกผู้หนึ่ง
บ่มีลามีรอยเนาะเสียงเราเนาะสุดยอดอีหลี
เลย
ศิลปินคุณภาพ
อัน ยืนนึงมันเก่ายืนบ้างแล้วนี่อีกโดนไปเลยครับของพี่แมนมณีวัน
รอบสิบเสียงวันที่ห้าไปไทยวีวันที่เจ็ดแล้วมาเก็บสตอรี่ทีหลังนาที่สิบสิบกว่านี่ ครับเดี๋ยวมาขาพี่เพชร
ว่าหน่อยๆนึง
เดี๋ยวพี่แม่นมาขาพี่เพชรต้นฉบับ
ว่าหน่อยๆนึงว่าว่าต้นฉบับว่าอีก
เออ
ว่ากากเลย
อันนี้ก็ซ้ำต้นฉบับนี่นี่
เกิดเนี่ย
เออ
ไอ้ยังก่อน ที่ยังมีลมหายใจอยู่นี่ยังก่อน
ตำนาน ที่ยังมีลมหายใจอยู่ อ่านี่แหละครับ
พอไอรอนเพิ่นไหม
แมนแมน
แดงจิตรกร
ศักดิ์ภูเวียงแดงจิตรกร แล้วก็พี่แมนมานี่วัน
แต่แต่แต่ก่อนเนี่ยตอนนั้นเป็นเบาที่ที่
สุดยอด
ที่ที่เป็นไอดอลนะ
สุดยอด
หลังๆมันจะเป็นจะเป็นแดงนะ
จังแมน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 
สุดยอดอีหลี ยืนหนึ่งแม่งเขาไหมแล้วลอง
ก็ลองในอารมณ์เนี่ยเพลงยืน
แล้วลองขึ้นมาหันว่า
ยืน
ว่าเป็นเพลงเราไหม
อ๋อ
อ๋อมันกับมันมันสไตล์แล้วเนาะ
สุดยอด แมนเลยเหรอเนาะ
ว่าเป็นเพลงเรา
ให้ว่าเขาเขาเขียนเขาก่อนเพลงที่ออกคนนี้ก่อนคือได้เพลงมาให้ว่าไอ้ผมคิดเห็นตนาเจ้าผู้เดียวเลย
อ่า
วินาทีนี้แม่นเขาไปหาอัดเขาก็เขียนอีกมือไปหาอัดไอ้ผมก็แล้วเขาว่าเด้อคิดเห็นแต่หนาไอ้ไหมคิดเห็นแต่หนาแม่นหลดคำร้องทำนองที่มันที่แม่นมานี้วันเลยล่ะ เออสุดยอด
เราว่าหน่อยๆนึง
ว่าหน่อยๆนึงก็จะบอกไม่อย่างนี้แบบอุ้ยอี
เออ เนี่ยคือเพลงแนวเราเนาะ ครับ
แต่จะได้กับเขากับเป็นต้นฉบับเขาล่ะ
เฮีย
เออ ให้พูดหลายๆคน cover ทั่วประเทศโลดแม่นบ่เขาก็นำตามหาต้นฉบับอีกเขา
อ่า มันคือสอนความแม่นคือครับเสียง
ฮะ
คือสอนความ
อยากถามดังดังเจ้า เอาอีหยังน้อหัดหัวใจ
พูด
พุ่นแล้ว
นี่
ก่อนเนื้อ
ตะกี้สอนความแม่นติกิโล
ส่วนเนื้อที่เอิบข้างซ้ายไปแล้วคน
มันสอนไปสอนมาได้หมดเลยเนี่ย
ทำไมสามารถมันไอ้แม่
เสียงก็ได้สันความแม่นก็ได้
น่าสิเฮ็ด
การสอนความคนนะ
อ่า
ความคน
ไหนก่อนพี่นิกกี้
สาตา
วันที่สองครับ
ผู้ใดก็
วันที่สอง
ตลาดเสริมสุข
ตลาดเสริมสุขบางบ่อ
บางบ่อ
วันที่สามเจอกันที่
หมอชิด
หมอที่สองจินตลาบุราม
พิจารณากับลูกสาวบนเวที พี่น้องครับขอบคุณครับ พี่น้องเรื่องรอบหน้าครับ
หาหาแต่แนวเห็ดนะ หาแต่แนวเห็ด
รอบหน้าวันที่หนึ่งสองสามเป็นไหม
รู้ซื้อบ่ได้ดอก
เป็นว่ารอบหน้าไหม
สองยี่ห้อนี้
บอบอสองสามสี่
อะ
สองสามสี่
สองสามสี่ยิ่งเดียว
บัตรเมา
แม่น
เท่าไหร่เอ่ย
โอ้ศิลปินสามคนหมดแล้ว
รอรอรอ
เดี๋ยวราคายังมากันแต่รู้ว่าแล้ว
ราคาจังหวะกันแต่รู้ไว้ว่า
สอง
ศิลปินรับเชิญมีสองท่าน
แล้วเตียไปอยากใส่ราคาเก่าดิว่า
รีบเกาหลาย
รีบเก่าอะไร
เราเขาหลายๆที่เอาบัตรนี้เร่งด่วนกันไป
สองเก้าเก้าไปตีไปเลย
อ่า
สามวันสามสองเก้าเก้า
อ่าสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเหมา
อ่า
ร้อยเก้าสิบเก้าบาทแมน
สามวัน
สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
วันที่สองมีเพชรวันที่สามมี
แต่ละ
จินตลาบุญลาภวันที่สี่
วันที่สี่กับปกติ
อ่า
ร้อยเก้าบาทอันนั้นร้อยร้อยร้อยสิบร้อยเก้า
อ่าร้อยสิบเก้า โอเค
โอเค
สองเก้าเก้าไปแล้วครับสองเก้าเก้า
รอติดตามครับพี่น้องครับ
ลดกันลดราคาสิบถึงสิบบาทไปแล้ว
เกิดจินตลาครับสิมาบนเวทีสาวน้อยครับ
ผมแซวหลายคนยี่ฟินเลยแหละมือเนี่ยเนาะ หลายคนในกลุ่มปิดนะมันยี่ฟินเลยมือนี่
โอ้ยนายเวทีกับเขาทาได้หมอชิดนะเก้กันเท่ไหม โอ้รับคุณนะ
เอาละครับก็อย่าลืมนะฮะ สองสามสี่นะครับมีไลฟ์กลุ่มปิดนะฮะ ก็อย่าลืม
มันงามแท้
มือนี่ครับ ธรรมดามาก
นี้ หญิงลีน้อยมาในชุดลง
สาวน้อยร้อยชุด ก็ต้องห่วงฉายาดีก็ไป พี่น้องก็ได้ก็ได้เบิ่งซ้ำซากเลยบ่ได้บ่ได้เบื่อเลย ครับ
ว่าว่าสิเปิดกับบ่รู้ได้จ้ะว่าสิใส่ชุด
มีไหมนี่ ไปนี่
ไม่ได้เปลี่ยนชุดมาแบบร่างการ
มาในรูปแบบใหม่ น้องใส่มันเป็นนกยูงไงแต่ว่าถ้าครูป้ายใส่มันจะเป็นไก่งวง โทษค่ะครูหนูผิดไปแล้ว
มันจะเอาไม่เกรดสี่
ได้ค่ะ
วิชาสุขาศึกษาน่ะ
โอเคค่ะ คุณหนูขอโทษค่ะครู
ดีมาก ครูใส่มันต้องเป็นนกยูงใหญ่
ครูบอกให้หนูไปเอายางมาถักหนูเอามาแล้วนะคะ
แต่เอามาแล้วก็อย่าลืมใส่ถุงเท้ามาไว้นะ
อันนี้ชิ้นที่พันเอ็ดค่ะ ดิฉันนับแล้ว ทางนก เจ้าหญิงนกยูงน้อย
สวยมาก สวยมากมากเลย
มื่อนี้คือส่งเป็นหนาบ่จอยหนาบ่จมบ่จอยบ่เกิดบ่อยาก
ไปตอนนี้ ถามครับ
เด็กหญิงหมอนอิง
ทางไกล
วันนี้น้องเป็นอะไรลูก
ได้
ครับ
ฝนตกแรงนะ
มันจอยจอยมาก่อนหน้านี้
ใส่เข้ามาเป็น
บ้านน
พอเมื่อวาน เมื่อวานพอยืนอยู่เพิ่นบ่เห็นพอเพิ่นเลยมาลงกอดพอบัดนี้มีคนคอมเมนต์ด่ามาบ่
เพิ่นบอกว่าอยากให้กอดอีกกอดให้จากล้านวิวเนี่ยกอดให้จากล้านวิวเนี่ย
แม่น แม่น สิไปกอดยังเพื่อนกอดพอเนี่ย
เออ
เออกอดรถสิไปบางคนเลยดามีด่ามามีนั่นบ่เนี่ยเลยอยากถามแม่มีบ่มีคนคอมเมนต์ด่ามาบ่จะดอก
มีแต่ กอดกอดให้แน่กอดให้แน่ครับจากล้านวิวเนี่ย
เออมาพอสิกอดลูกลูกสาวเลยพอ
เออ
อีหลาของพออีหลาของพอคิดพ่อสมัยเพิ่นเพิ่นให้ลงเวที เพิ่นให้ไหมเพิ่นให้แล้วก็ย่านพอตอนนั้นคือย่านพอย่านพอเสียใจ ย่านพอผิดหวังเออที่เพิ่นให้ไปว่าร้องร้องเพลงหลงบ่หรือร้องเพลงหยังตอนนั้น
ใส่ชุดสีเหลืองนั่น
ฮะ
นี่ร้อยอ้อมกอดที่อบอุ่นครับพี่น้องครับ
ไปกอดพ่อให้ เอฟ ซี บ้างเลยกอดพ่อนี่จะได้อบอุ่นด้วยลูกสาวน่ะเออ นั่นน่ะเออ ลูกสาวลูกสาวนะครับลูกสาวนี่ล่ะไปครับครับพูดพูดตัว
โชคมันมันครับคุณ
จะได้หาทำมาหากินรวยๆเฮงๆอ่ะ
คนเบิ้ง คนเบิ้งแสนสามไหมเมื่อวานนี่ไหม คนเบิ้งข่อยแสนสามคอมเมนต์
พ่อยัง
อันลูกสาวกอดพ่อนี่ไหม
อ่า
หลายคนอยากเห็น
พอพอยืนยืนคุยกับลุงเพชรเพิ่นบ่เห็นเพิ่นหันมาเพิ่นจะสิกวนแล้วนะพอเพิ่นหันมาเพิ่นว่าโอ้นี่เป็นไผเพิ่นกวาดเพิ่นน่ะเพิ่นกวาดผู้นี้
อ่า อ่า
เออเพิ่นกวาดผู้นั้นวันนี้เลยอยู่ข้างนี้เลยเป็นพ่อ
อ่า
เออ บัดเพิ่นเพิ่นว่าเป็นพ่อบัดนี้
อย่าให้ที่ละพี่น้องอย่าให้ที่ละเห็นแล้วพี่น้องให้น้ำเนี่ยนี่ เขาจะเบิ่งคอมเมนต์นะพี่น้องเห็นเห็นภาพที่อบอุ่นขนาดไหนครับคอมเมนต์ใต้คลิป
กวาดรถกวาดพ่อบ่เสียพ่อให้หรอก
เอาละครับคลิปนี้ไปแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ
ยอดเลยครับพี่น้องครับ ลูกสาวกอดพ่อโจครับด้วยความปิติยินดี แล้วก็เป็นภาพที่พี่น้องอยากเห็นนะครับ
สวัสดีจ้า หนูชื่อน้องอุ๋งอิ๋ง มาจากจังหวัดศรีสะเกษจ้า หล้าขอเว้าเรื่องราวของหล้าจักหน่อยเด้อจ้า